ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดช ยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับผมสำหรับตัวของเนื้อหาในวันนี้จะเป็นใน2ตัวอัปเดต All-Out Mission No.18 นะครับผมในวันนี้นะครับจะขอปรับรูปแบบการพูดใหม่นิดนึงนะครับคือผมพูดเร็วนะครับพูดรัวแล้วก็ทำให้มันพูดลิ้นพันแล้วก็พูดไม่ชัดนะครับผมก็มีหลายคนบอกว่าพูดช้าๆก็ได้นะครับไม่ต้องรีบโอเคเพราะฉะนั้นก็คือผมพยายามจะปรับมันเป็นนิสัยเสียของผมที่ผมพูดชอบติดพูดเร็วนะครับแล้วก็พอพูดช้าๆมันก็จะรู้สึกแบบปากมันทื่อมันแบบต้องแบบว่าพูดเร็วๆแบบว่าโอเคแบบนี้ต่อนั้นต่อนะครับผมมันโอเคจะค่อยๆช้าๆเลยกัน ก่อนอื่นผมขออนุญาตเปิดด้วยความเศร้านิดนึงนะครับคือช่วงนี้ทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับคือผมก็งานเยอะนะครับงานเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพักด้วยเกมที่เล่นก็ไม่มีเวลาเล่นปัจจุบันนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ผมแบบผมทำงานเสร็จปุ๊บร่างกายผมน็อกเลยหลับทันทีครับตื่นมาอีกทีคือแบบ 10 โมงกว่านะครับแล้วคือ ผลคือไม่ได้ login นะครับผมต้อง reset login ใหม่นะครับผมเนี่ยคือเริ่มวันใหม่อีกแล้วนะครับคือ2นี่รอบที่3แล้วที่ผมแบบ reset login ใหม่นะครับเพราะว่าแบบไม่ได้ login เข้านะครับขาดไปวันนึงเซ็งอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็โอเคคือ อันนี้ก็คือผมไม่ได้เล่น SAM ด้วยนะครับไม่ได้ไลฟ์ตี SAM ไม่ได้ฟาร์มตัว SAM ไม่ได้เก็บคะแนน SAM ไม่ได้เก็บรางวัล SAM และไม่ได้ติด top SAM เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆเลยเอาขอที่ตัวของอัปเดตตัวเกมก่อนที่จะไปอัปเดตของผมแล้วกันเนาะอาจจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ตัวเกมมีการอัปเดตตัวใหม่เพิ่มเข้ามาคือหน้า interface เมนูของตัวเกมใหม่นะครับในส่วนตัว interface ด้านหน้า เกมเลยตัวของหน้าเกมเรามีตัวละครยืนอยู่แล้วก็มีตัวหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมแล้วก็แถบด้านล่างนะครับผมเปลี่ยนจากตัวของกิลเป็นในส่วนตัว Panel Mission ย้าย Panel ลงมานะครับแล้วก็ให้กิลขึ้นไปอยู่ข้างบนถ้าเกิดใครสังเกตก็จะอยู่ที่ตรงแชทตรงนี้นะครับผมโอเคเป็นรูปมือนะครับผมแล้วก็ Panel Mission ย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับผมก็เป็นในส่วนตัวภารกิจคิดว่าตัวเกมในอนาคตอาจจะมี Panel เพิ่มขึ้นเลยย้ายมาไว้ตรงนี้ให้ผู้เล่นกดได้ง่ายก็คือ Panel กับ Achievement ตรงเนี้ยมันเหมือนกันครับก็คือการทำภารกิจเนาะก็เลยอาจจะเอาไว้ใกล้ๆกัน อะไรทำนองนั้นนะครับเป็นแค่การคาดการณ์ก็โอเคทีนี้มาดูส่วนตัวอัปเดตกันดีกว่านะครับ All Mission Number 18 อัปเดตอะไรมาบ้างเริ่มจากอย่างแรกคือตัวของตู้สุ่มประจำเดือนกันยายนนะครับในช่วงของเฟสที่3เนาะของช่วงอัปเดตรอบที่3มีเป็นในส่วนตัวตัวละครสายสีเขียวนะครับกับตัวละครสายสีเหลืองแล้วก็ตัวละครสายสีม่วงนะครับแล้วก็ตัวถึงตัวละครโบนัสด้วยนะครับก็จะมีส่วนตัวเกะนะครับผมคังุยะอิทาจิร่าง VS นะครับเกะกับจิเป็นร่าง VS กันนะครับคือเกะ VS อิทาจิแล้วก็อิทาจิ VS ซาสึเกะคิดว่าน่าจะเป็น limit break ทั้งคู่โตะร่าง KLM นะครับ Return แล้วก็ตัวของโอบิโตะร่างคลั่งรัก Return โมโมชิกิกับคังุยะครับเข้าในส่วนตัวตู้ Return ด้วยนะครับ โอเค ตัวยังเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดคุณสุ่มได้ตัวของ skill การ์ด5ดาว หรือว่าตัวของ ulti 5ดาว จะได้เป็นเวล6นะครับ ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ในส่วนตัว skill 4ดาว จะได้เวล4สุ่มได้การ์ด3ดาวจะได้เวล2นะครับ คือมันจะอัพเวลมาให้เลยคุณทันทีนะครับผม rate เพิ่มนะครับในส่วนของตัวการออกของตัวละครก็จะมีตามนี้นะครับไล่แต่อาชูราโมชิกินารุโตะร่าง KLM มาดาระร่างหน้ากากขาวนะครับผมอิทาจิร่าง VS ซาสึเกะคังุยะอิทาจิเอ็นบุนะครับผมโอบิโตะแรมเพจคาคิซาเมะนะครับผมแล้วก็ตัวของซาสึเกะ vs อิทาจินะครับตัวรูปแบบการสุ่มนะครับยังเหมือนเดิมคือการันตี 1,000 เพชรนะครับผมในการสุ่มครั้งแรกจาก 300เหลือ 150 เพชรก็ใช้ทั้งหมดที่ 850 เพชรโอเคผมพูดเร็วเกินไปละค่อยๆมานะครับลงไปเรื่อยๆอุปกรณ์นินจารอบนี้เป็นในส่วนของตัวถุงชาสีชมพูนะครับผมโอเคลงมาเรื่อยๆนะครับผมมีแพ็คขายราคา 300 บาทนะครับผม299 บาทในการตั๋ว 5 ใบนะครับในการสุ่มการันตี4ดาว rate up พร้อมกับกุญแจในการปลดล็อก link board แล้วก็เป็นในส่วนตัวโบนัสต่างๆนานาอุปกรณ์นินจานะครับระดับ 6 ดาว ได้ ATK 1125 HP 5,000 แล้วก็ Defense 900 บวกกับตัวของสล็อต 3 ช่องนะครับในการตีบวก ตัวละครที่ใส่ได้คือตามชื่อที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมหรืออาจจะเป็นเอาง่ายคือตัวละครที่มันเป็นโบนัสในส่วนของตู้นี้ รวมถึงคางุยะและโมโมชิกิเองก็ใส่ได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการปั้นคังุยะผมคิดว่าอุปกรณ์นินจาชิ้นนี้จะดีมากนะครับผมแพ็กเซลครับราคาพิเศษในส่วนของเพชร100นะครับบวกกับกุญแจ10 ดอกถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมอันนี้คือแพ็กในส่วนของตัว pre-order สู่วันเกิดนารุโตะนะครับผมแพ็กการ์ดสายสีเขียวของคูอิรุกะกับนารุโตะนะครับคือผมบอกเลยว่า ใครไม่เก็บคือพลาดนะครับเพราะว่าการ์ด All Out นะครับเป็นการ์ดพิเศษที่ไม่มี return หรือไม่มี rerun นะครับ ใครไม่เก็บผมบอกเลยคือพลาดมากนะครับสวยมากนะครับใบนี้ก็ผมจัดแน่นอน2แพ็คนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวของแพ็กการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดสายสีเขียวสาย assist นะครับผมและอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับว่าการที่มันเอาการ์ดสีอะไรมาก็ตามจะมีโอกาสที่สีการ์ดจะตรงกับสีตัวละครที่จะมาในเดือนถัดไปซึ่ง1อ่ะคือฮาชิรามะนะครับผมเป็นตัวสีเหลืองเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การ์ดสีเหลืองเพราะฉะนั้นตัวนารูโตะร่างเด็กที่มันมี leak หลุดมาแล้วว่าจะมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวสีเขียวสาย assist อาจจะเป็นตัวละคร support นะครับผมอาจจะเป็นตัว sup กันบ้านหรืออาจจะเป็นตัว sup นำทีมบุกบ้านก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าน้องลินเนี่ยตอนนี้เก่งไปแล้วนะครับผมหรืออาจจะเป็นการ์ดที่ทำมาให้น้องลินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับผม ก็แต่ว่าตัวการ์ดเป็นนารูโตะคิดว่าอาจจะทำให้โตะก็ได้นะครับผมอันนี้เอาคิดตามความเป็นไปได้ของตัว artwork นะโอเคมันมีแค่นี้นะครับผมในส่วนตัวอัปเดตแบบที่เราจับต้องได้นะครับผมทีนี้โอเคมาในส่วนแต่ละอย่างนะครับผมเรื่องตู้สุ่มกันก่อนเนาะตู้สุ่มควรสุ่มไหมนะครับผมตู้สุ่ม All Mission รอบนี้นะครับถือว่าดีมากนะครับผมมีตัวละคร 3 กษัตริย์นะกันนะครับผมมีคังุยะโมโมชิกิแล้วก็ตัวของนารูโตะนะครับแต่ว่าตัวละครที่มันพ่วงกลับมาในตู้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่มันจะดีคือตัวอุปกรณ์นินจาในกรณีที่คุณปั้นโมโมชิกินะครับปั้นโตะ KLM หรือว่าตัวของคังุยะ3ตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์นินจาในตู้นี้ตอบโจทย์นะครับผมเพราะว่าตัวของอุปกรณ์นินจา6ดาวนะครับผมไม่เพียงแค่เฉพาะใส่กับตัวละครเหล่านี้ได้นะครับผมมันสามารถยกย้ายให้กับตัวอื่นได้เช่นถ้าเกิดว่าคุณปั้นคังุยะเป็น DPS แล้วนะครับจู่ๆแบบว่าคังุยะตก meta คุณอยากเอาอาชูรา DPS แทนนะครับเป็นตัว damage ก็เอาอุปกรณ์นินจาชิ้นนี้ไปใส่ให้อาชูราได้นะครับผมจู่ๆเกะร่าง vs อิทาจินะครับมันเกิดเก่งขึ้นมานะครับคุณเอาอุปกรณ์นินจาชิ้นนี้ไปใส่ให้เกะ vs ได้นะครับผมตัวละครที่ผมมองว่าในอนาคตที่มันมีสิทธิ์จะเก่งนะครับมีอยู่3ตัวคือตัวของคังุยะอาชูราแล้วก็ตัวของโตะหมานะครับผมที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปได้รุ่งมากกว่านี้นะครับผมส่วนโมโมชิกิเนี่ยไม่รู้จะมี rekit ไหมแต่ถ้าเกิดมี rekit ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับตัวมันเองนะครับผมรวมถึงเกะ VS ด้วยนะครับที่อาจจะมีประโยชน์กับมันในการ rekit นะครับผมแต่ปัจจุบันน่าจะ limit break ผมพูดเร็วไปอีกแล้วนะครับขอโทษ งานแลกเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นในส่วนตัวโอบิโตะ limit break อิทาจิ limit break แล้วก็ตัวของเซอร์เกะ limit break คิดว่าน่าจะตรงตามนี้นะครับถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะตัวละคร5ดาว limit break 2ตัวเป็นในส่วนตัวโอบิโตะหน้ากากขาวกับตัวของคิซาเมะนะครับผมก็ตรงตามที่คาดการณ์นะทีนี้ในส่วนตัวตู้ก็มี Limited Time ประจำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม แพ็คนะครับผมราคา299 บาทนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับในส่วนตัว All Out ให้สุ่มได้ตัวของแพ็ค Neo นะครับผมตู้ Neo นำตัวของอิทาจิร่างแสงอุษากับตัวของโอบิโตะร่างข้างรักนะครับเข้าตู้เรียบร้อยพร้อมกับอินดาแล้วก็อาชูรานะครับผมก็ลงตู้ถาวรแล้วนะครับผมในเดือนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะ ลืมแล้วเหมือนกัน <laughs> ซาสึเกะร่าง Shadow นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น1ทีปุ๊บไม่มีอะไรนะครับผมก็อันนี้อย่าลืมไปสุ่มกันทุกวันนะครับผมอันนี้ของดีเพราะว่ามันได้กบในส่วนของการอัพ ulti 7ดาวพร้อมกับของอัพตัวละครนิดหน่อยนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็ ticket โอเคตัวของตั๋ว4ดาวนะครับผมอัปเดตเพิ่มเติมเป็นซากุระนะครับคุณแม่แล้วก็ตัวของฮาชิรามะร่างผีนะครับ Reanimation นั่นแหละคังุยะนะครับ Limit Break พร้อมกับตัวของป้าซึนาเดะนะครับผมทั้ง4ตัวได้อัพลงในส่วนของตัวตู้4ดาวนะครับเป็นการ Limit Break 5ดาวนะครับผมอัพลงแล้วเรียบร้อยตัวของตัวแพ็ค ตู้สุ่มของ Ranking นะครับผมก็อัพ4ตัวนี้ลงเหมือนกันนะครับผมตามนั้นนะครับทุก All Out จะมีการอัพตัวละครกับการ์ดลงในส่วนของตัวตู้ถาวรกับ ตัวของ โทเค็นนะครับในการแลกชิ้นส่วนกุญแจก็นะครับผมมาเช็คในส่วนตัวเมดอนนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติม Daily Shop ไม่มีอะไรเพิ่มเติม Shinobi Item นะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่ในส่วนตัวแพ็คราคา299 บาทอย่างที่ได้บอกไปตัว5ใบกับกุญแจ20 ดอกนะครับผมโอเคอย่างอื่นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแพ็คอิรุกะขาย30 วันจนถึง All Out Mission ครั้งหน้านะครับผม โอเค ทีนี้ต่อมานะครับผมในส่วนของตัวโทเค็นนะครับผมอัปเดตเพิ่มเติม 4 ตัวเข้ามาคือโอบิโตะข้างรักนะครับผมอิทาจิร่างแสงอุสาอินดราและอาชูล่านะครับผมตามนั้นต่อมาตัวของ ดังโงะนะครับ return เป็นในส่วนของการ์ดตัวละคร 4 ตัวเลย มีเทนเทนล็อกลีตัวของคิบะแล้วก็จากนารูโตะนะครับผมเป็นในส่วนตัว skill 4ดาวจากตัวของแซม mission นะครับผม โอเค ตัวอื่นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเค ก็ตามนั้นนะครับผม ตัวของกิจกรรมนี้เหลือเวลาอีก 30 วันในการแลกตัวของการ์ดบรูโตะนะครับผมแล้วก็ EX Area นะครับมีการอัปเดตเพิ่มเติมขอไปเช็คก่อนนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับผมในส่วนของตัวเมื่อกี้นี้อัปเดตเพิ่มเติมมาเป็นตัวของซาสึเกะ vs กับอิทาจิ vs นะครับอัพลงในส่วนของตัว EX Area นะครับผมซึ่งถามความน่าเล่นไหมผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่า ulti เกะเองก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับมันก็ติด cri แรงอยู่รวมถึง skill ก็ฆ่าตัวละครได้ง่ายนะครับผมแต่ที่น่าสนใจคือตัวของอิทาจิครับเพราะว่า skill อิทาจิมันสามารถที่จะ recover CP ให้กับตนเองได้เนาะอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของตัวความสามารถพิเศษเฉพาะ skill เนี่ยเหมือนว่าใน EX Area จะยังไม่ได้เอาออกไปนะครับผมอาจจะยังมีให้อยู่โอเคเป็นตรงนี้นะครับผมอิทาจิโอเคเอา skill under มาจริงด้วยนะครับผมแล้วก็ skill ulti นะครับ7ดาวที่อัพปรับลงมาเป็น 6 ดาว น่าสนใจเพราะ ulti อิทาจินั้นทำ damage หลายฮิตมาก คิดว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตีแซมได้ง่ายในส่วนของตัวด่านที่3นะเพราะว่าตัวของอิทาจิมันมีการลดเกราะจาก ulti ด้วยนะครับก็เลยน่าสนใจตรงนี้ ก็ใครอยากเล่นนะครับรีบไปเล่นนะครับเหลือเวลาแค่ 30 วันในการแลกการ์ดบรูโตะก่อนจะขึ้นซีซั่น7นะครับผม โอเคนะครับในส่วนตรงอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขออัปเดตนิดนึงนะครับในส่วนของตัวแซมผมเสียใจมากที่ผมไม่ได้เล่นนะครับผมแบบ <laughs> เป็นประวัติการณ์คือ rank 212 นะครับผมแทนที่มันจะขึ้นไปได้มากกว่า 200 นะครับผมแต่แบบว่า <laughs> ผมพลาดถ้าเกิดผมสามารถช่วยปั่นคะแนนได้สัก 10-20 ล้านอ่ะน่าจะไปเกินกว่า 200 นะครับผมก็น่าจะได้ 230 เพชรกันทั้งกิลด์แต่กลายว่าได้แค่ 200 เพราะว่าผมไม่ว่างเล่นจริงๆนะครับขอโทษด้วยนะครับสำหรับลูกกิลด์หลายคน ข้าพ่ายแพ้อันนี้ข้ายอมรับนะครับผม โอเคขออนุญาตเช็คที่ 1 นิดนึงนะครับผมคาคาชิเขาเป็นยังไงเอ่ย ulti 15 ไหมpower 407 นะครับ link board สุดทุก link board ไม่สุดแต่อุปกรณ์นินจา 6 ดาวประจำตัวของ ครบรอบปี 5 ชิ้นนะครับครบรอบปีพิเศษ 1 ชิ้น แล้วก็โอ้โหการ์ดสีแดงเต็มที่ใส่เพียงแค่ ulti อย่างเดียวคิดว่าน่าจะ ulti เวล15 นะครับ ATK 72,000 ก็คือเดินกด ulti อย่างเดียวเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับตัวของคาคาชิจบกันไป อ่ะโอเค ทีนี้ก็ตัวของ All Mission นะครับ แวะมาตรงนี้นะครับผม All Out Mission Number 18 นะครับผมตรงนี้มีของรางวัลนะครับ เหมือนเดิมเป็นในส่วนของตัวกบเซียนใหญ่ในการอัพ ulti 7ดาวนะครับ ระดับ rank SSS นะครับผมจากคะแนน 350,000 นะครับผมก็กติกาการเล่นน่าจะยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมได้เพชร240 จากการเล่นตรงนี้นะครับ แล้วตอนจบอีก 200 การที่แจกเป็นในส่วนของตัวการ์ดมิซึกินะครับผมสวยมากนะครับอันนี้คือแบบสวยจริงๆ ก็ตอนแรกเป็นซาราดะที่สู้กับไอตัวนี้แล้วใช่ไหมผมลืมชื่อเหมือนกัน ผมไม่ได้ดูโบรูโตะมาน่าจะประมาณเกือบครึ่งปีละไม่ดีน่าจะประมาณ 8 เดือนนะที่ผมไม่ได้ดูซีรีส์โบรูโตะนะตั้งแต่ตัวของภาคแคว้นน้ำเลย คือไม่ได้ดูเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นมิซึกิคิดว่าเดี๋ยวคงจะมีโบกับคาวากิแถมมาด้วยแล้วนะ โอเค ของทุกอย่างยังเหมือนเดิม กติกาการเล่นก็น่าจะยังเหมือนเดิมครับ ก็คือในการเล่น stage ที่ 1-6 นะครับผมการเล่นจบ 1 รอบคือจบเลยนะครับผมแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะเล่นซ้ำใหม่อีกรอบได้ นอกจากว่าคุณจะทำการกด reset แล้วก็เหมือนจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมคือในรอบที่แล้วนะครับ มีคนบอกว่าคือมันสามารถที่จะซื้อจำนวนการ reset เพิ่มได้นะครับ แต่ต้องใช้เพชรเติมนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าผมเองก็คือสามารถเล่นจบผ่านในรอบเดียวได้ แต่ก็คือเอาง่ายๆเป็นไปได้ดีที่สุดนะครับ คุณวางแผนให้ดี วางแผนการใช้งานตัวละครให้ดี แล้วก็เล่นให้จบในรอบเดียวดีที่สุดนะครับผม stage ที่ 5 นะครับผมโบนัสก็ตามที่ในตัวเกมมีการแจ้งไว้นะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็ stage ที่ 6 นะครับผมค่อนข้างกังวล ผมคิดไปเองหรือว่าตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในหน้าตรงนี้นะครับ คือตัวละครที่สามารถใช้ได้ทั้ง 5 และ 6 และคุณก็ต้องจัดสรรแบ่งเอาเองว่าคุณอยากจะเอาตัวไหนไปเล่น stage 5 และเอาตัวไหนไปเล่น stage 6 ผมคิดว่าเป็นอะไรที่โคตรของโคตรดีมากๆนะครับผม ผมสามารถที่จะเอาคังุยะไปตีแซม เอาคาคาชิไปตีแซมนะครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวละครที่เหลือไปบุกบ้านก็ได้ หรือผมเอาอาชูราไปตีแซมนะครับผมซึ่งเป็นตัว sup ก็ตาม แล้วก็เอาโตะที่เป็น ulti เวลสูงไปตีแซม แต่ผมก็ยังมีน้องลิน และก็มีคังุยะที่เอาไปนำทีมบุกบ้านได้ เป็นอะไรที่ perfect มากตัวเกมผมค่อนข้างชอบนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงนะครับ ก็คิดว่าดีมากๆ ถ้าเกิดใครที่เล่นแล้ว แล้วก็เล่นจบแล้วในส่วนตัว stage 5 6 ก็สามารถทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากรู้ไปพร้อมกันก็รับชมใน live stream นะครับผมของวันที่ผมลงคลิปนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ส่วนตัวอัปเดตรอบนี้ เช็คอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนตัวอุปกรณ์นินจานะครับผมของตัว All Out Mission รอบนี้นะครับแจกเป็นในส่วนตัวสร้อยเพิ่ม CP นะครับผม All Mission Number 18 นะครับสายตามนี้นะของนู่นนี่นั่นการมิสกิกบแล้วก็ตัวของของเป็นสร้อยเพิ่ม CP 900 ถึง 1,200 และ Defense 5,000 ถึง 8,000 Resistance สายสีเขียวนะครับผม 15-25% สร้อยแบบนี้เคยมีแจกแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งในส่วนของตัวรอบที่ซากุระคุณแม่เข้ามาในเกมนะครับผมเป็นสร้อยที่ดีมากเพราะมันได้ในส่วนของตัว CP แล้วก็ Defense มันจะเหมาะกับตัวละครที่มี mechanic ในส่วนของการใช้ CP อย่างเช่นตัวของชิกามารุนะครับผมหรือว่าตัวละครที่อาจต้องการ CP เยอะๆไอ้ต้องการ Defense เยอะๆนะครับอะไรแบบนี้ ยังดีใจที่ได้ตัวของ ulti ไกมาใบหนึ่งนะครับผม ยังพอรับได้ แต่ผมไม่ได้อุปกรณ์นินจา 6 ดาวของรอบนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวของเกะลูกรักผมด้วย อันนี้เสียใจนะครับผม ก็โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ไปเล่นในส่วนของตัว All Out นะครับใน live stream แล้วก็เดี๋ยวนั่งสุ่มตู้ของคาคาชิให้จบๆไปเลยในวันนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ทั้งเกิดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนตัวตู้สุ่มถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะสุ่มตู้นี้นะครับ ขอให้คาดหวังแค่อุปกรณ์นินจา อย่าคาดหวังเรื่องตัวละครที่จะออก เพราะ rate มันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับผม อ่ะ สุดท้ายเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวละคร Limit Break นะครับผม ก็ไล่ลงมาเลยนะครับผมตัวละคร Limit Break มีใครบ้างเอ่ย อิทาจิกับซาสึเกะตัวของการ์ดสายสีฟ้าอ่ะของอิทาจิก่อนแล้วกัน อิทาจิ skill อีกาปลดกับดักใส่ร่างแยกนะครับผม skill 1 Recover CP นะครับผมจะเอาแบบว่า รวบยอดเลยนะครับ แบบรัวๆเลยนะครับผม ติด slow movement นะครับผม recover CP อันนี้น่าจะได้ buff กันสถานะนะครับผม limit break บวก2นะครับ ลดการสถานะลด buff ต้านสถานะผิดปกติ 5 วินาที ตัด buff ศัตรูได้นะครับ recover HP ก็คือให้ skill ทุกอย่างจบที่ skill นี้ limit break บวก3สร้างความเสียหายกับตัวละครสายAttack Damage Attack อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นสาย Attack นะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเพิ่มในส่วนของตัว Resistance ไม่ก็ลดเกราะ Resistance แล้วก็ Ninjutsu Cooldown ลงนะครับผม ระดับ Small น่าจะลง 1 วินาที ก็คือ skill นี้มี cooldown 4 วินะครับ ถ้าเกิดคุณ Limit Break บวก3 cooldown จะเหลือ 3 วินาที ในการใช้งาน buff ครั้งต่อไป ทีนี้หาตัวซาสึเกะนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้อ่านแบบจริงจังนะครับ ผมขอแบบสรุปรวบยอดเลย ไอตัวของประโยคไหนที่ผมจับความได้ก็จะจับให้ละกันซาสึเกะนะครับผมไม่แน่ใจว่าการ์ดของมันเป็นสีอะไรสีแดงเอ่ย การ์ดของซาสึเกะนะครับผม skill เป็น skill ในส่วนของการปลดกับดักเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือวิ่งไปเรื่อยๆเป็นอมตะ แล้วก็เมื่อคุณโดนโจมตีก็จะโดนเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็เป็นอมตะ Set Effect นะครับผมน่าจะเป็นในส่วนตัว buff กันสถานะเมื่อคุณกดใช้งานนะครับผมตัวของเกะสามารถลดการสถานะศัตรูได้ 5 วินาทีนะครับผมถ้าเกิดวิ่งชนหรือว่าโดนเคาน์เตอร์Limit Break บวก3ก็สร้างความเสียหายกับตัวละครสาย defense เพิ่ม 30% นะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นลดเกราะธาตุนะครับผมแล้วก็ Ninjutsu cooldown ลดลง 1 วินาทีเหมือนกันนะครับผมก็สรุปแล้วอิทาจิกับเกะนะครับผม cooldown 4 วิเหลือ 3 วิทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ตัวของ buff นะครับผมก็มีในส่วนของการ recover เป็นหลักกับการลดการสถานะศัตรูแล้วก็การเพิ่มการสถานะให้ตนเอง ของเกะเนี่ยจะมีการ recover ที่ ulti อยู่แล้วทั้ง HP และ CP ก็เลยไม่มีการ recover ที่ skill ทีนี้เป็นในส่วนของตัว ulti 5 ดาวกันบ้างนะครับผมโอบิโตะนะครับสายสีฟ้าตรงนี้ผมทำเวล8ไว้นานแล้วนะในส่วนของการตี all out ก็เพิ่ม ATK กับ Critical Hit Rate Recover HP นะครับผม ปึ๊บ Ninjutsu cooldown ลดลงนะครับระดับ medium น่าจะประมาณ 2-3 วินาที แต่ปกติประมาณ 2 วินาทีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมสามารถลดอมตะศัตรูได้ 3 วินาที ตรงนี้หลายคนก็เคยเถียงกันนะครับว่ามันไม่มีหรอกนะครับ ulti ที่มันสามารถลดอมตะศัตรูได้หรือว่าทำ damage ทะลุอมตะได้คำตอบคือมันมีก็คือตัวของ Limit Break 5 ดาวนี่แหละครับผมก็คือผมเคยทำคลิปไปนานแล้วว่าตัวละครที่เป็น ulti 5 ดาว Limit Break ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวของโตะร่าง จักระเบริออน จักระคุรามะร่างแรกนะครับผมตัวของคาบุโตะแล้วรวมไปถึงตัวเนี้ยครับผมโอบิโตะด้วยเหมือนกันเมื่อคุณกดใช้งาน ulti เนี่ยมันสามารถลดอมตะศัตรูได้ 3 วิหรือก็คือสร้างความเสียหายทะลุอมตะในขณะนั้นได้เลยนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผม ก็อีกตัวหนึ่งก็คือใครนะคิซาเมะใช่ไหมเอ่ยคิซาเมะผม อยู่ตรงนี้นะครับผม ulti เป็นในส่วนของตัวฝูงฉลาม Limit Break บวก1ครับติดสถานะ Overtime กับเพิ่มในส่วนของ Defense และ Movement Speed นะครับเมื่อคุณกดใช้งาน Limit Break บวก2 Ninja Suit Cooldown ลดลงระดับ Medium น่าจะ 2 วินาทีนะครับผมเอฟเฟกต์ระดับ Hard แล้วก็ในส่วนตัว Limit Break บวก3นะครับผม เพิ่มในส่วนของการลดอมตะศัตรู 3 วินาที แล้วก็ buff อมตะนะครับผม ก็ประมาณนี้ตัวของคิซาเมะมีการ Recover CP อยู่แล้วแต่ Recover HP ผมไม่ทราบนะครับผม ต้องก็ตามนี้แล้วกันเนาะโอเคจบกันแล้วสำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับโดยสรุปของ patch นี้ก็มีเท่านี้ทั้งหมดทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับผมก็หลักๆที่มันให้อัปเดตตัวเกมก็คือให้อัปเดตหน้า interface เมนูใหม่นี่แหละนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและไลฟ์สตรีมต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไซโยลุกไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย